สวัสดีค่ะแก้ว สวัสดี สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้แก้วตื่นแต่เช้านะคะ ไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ แก้วคนดี แก้วคนดี แก้วไม่เกเรนะ โดนตี แก้วเกเรโดนตี เกเรใหญ่แล้ว ไปใส่บาตรกับคุณยายดีกว่า จ้ะ แก้วไม่เกเรนะ สัญญา สัญญา แก้วเกเร แก้วชอบกัดคุณยายเจ็บ ไป กินอะไร แก้วกินอะไรจ้าวันนี้ วันนี้กินอะไร อ่า มากินด้วยกันนะจ๊ะ ไปเลย ไปเลยจ้า